จะอัดใช่ไหม
สวัสดีครับก็อยู่กับรายการ
เดี๋ยวเพิ่งนะ
Mr. Mercer ครับ ก็อยู่กับเซิร์ฟ MC M
เดี๋ยว
ช่างแม่ง
ครับ
แล้วก็อยู่กับ
นี่ไปครับ
แอดมินเซิร์ฟแล้วก็คนที่ผมเพิ่งรู้จักไปเมื่อสักครู่นี้ครับคือมาโปรโมทเซิร์ฟนี่กันนะครับ ก็เป็นครั้งแรกใน channel ใหม่นี้เลยนะครับ ขอเสียงทุกคนหน่อยครับ
เอ
อะไรวะ งง
นั่นไงกลัวแล้ว
เขาอัดอยู่
เอาไม่รู้
ไม่เลย
โอเคเราจะพาไปจุดแรกกันครับ
ว่า
นั่นคือ spawner ครับ ซึ่ง spawn ก็จะเป็นอย่างนี้นี่เอง
โอเคครับ
ก็จะมี ส่วนกิจกรรมนะครับ ก็อาจจะเป็นวันพรุ่งนี้ครับ ซึ่งต้องรอให้มี 15 คน up ก่อนนะครับ ถึงจะทำการเปิดกิจกรรมให้ทุกคนเล่นกันนะครับ
วันนี้มันเลย15มันยังไม่กลับเลย
ลงไปเบย เอายังเหรอ
นะ
ไม่รู้ครับ ไม่รู้ครับ เห็นเขาบอก
ทำไม
โอเคครับ
เห็นเขา
กิจกรรมผมต้องสร้างเสร็จอ่ะ
อ๋อ
ให้ทำไงได้
เห็นบอกในเพจนะครับ ก็อ่ะ
ก็นั่นเนี่ยเพราะผมเพิ่งสร้างเสร็จไง
อ๋อ ถ้าใครลงมาแบบว่าหน้าด้านๆนี้ก็ถ้าจะเจอตรงแรกก็เนี่ยครับ ทางไปโซน warp ก็มาตรงนี้เลยครับ
ไม่ใช่ครับมันเป็นโซนสำหรับแบบใครอยากเข้าแคนครับตรงนี้
อ๋อ เอ๊ะไม่ใช่ผมอยู่ตรงนี้นะ
เลือดออก
นี่ผมอยู่ตรงนี้
sorry sorry guys
นี่ครับก็
โย
ส่วนบ้านแคนแล้วผมค่อยบอกทีหลังครับ ก็ตอนแรกถ้าเป็นช่วงเช้าว่าหรือว่าช่วงบ่ายจะมีตรงไอ PVP ตรงนี้ครับ ก็
ได้ครับผม
เอ้ยไหนกันเนี่ย
อยู่นี่ครับอยู่นี่ครับ
ทิ้งผมเลย
อยู่นี่ครับ อยู่นี่ครับ
ทิ้งผมเลย
อยู่ตรง warp อยู่ตรง warp
ผมว่าอยู่ตรงนี้
ตรง warp zone ครับ แล้วก็ตรงนี้คือไปเพื่อสร้างบ้านครับ แต่ว่าแนะนำครับ อย่าเพิ่
ตีแล้วครับ
งสร้างครับ เพราะว่านี่ครับยัง protect ยังอะไรคือยังไม่ถูกจำหนัดขายหรือว่ายังไม่
ยังไม่ลงครับ
ลง plugin ครับ ก็
เย็น
ไปต่อไปกันเบย
ส่วน PVP ได้ตีแล้วครับเพราะมีคนไปเขียนครับเลยไม่หรอ
อ๋อ
ไปครับ
ตอนนี้ก็ทางไป item เทพ ผมก็ไม่รู้ว่าแม่งเทพตรงไหนนะแต่ว่าน่าจะเทพจริง
แต่เราเซิร์ฟในเทพอยู่แล้ว
ๆเนี่ยครับก็50 ทูครับสำหรับใครที่สนใจครับ ก็50ทูแรก ก็ของบวกเอ้ยดาบเพชรบวก10นะครับ หรือว่า Diamond Sword บวก10 100ทูครับ ซึ่ง Diamond Sword บวก20มา150ทูครับ ก็150ครับ ติดต่อแอดมินครับ ซึ่งแอดมินอยู่ไหนวะไอ้เหี้ย แอดมินอยู่ไหนครับ
อันนี้มันไม่มีจริง
ลงมานะ จุดติดตรงนี้ด้วยครับ มาจุดติดตรงนี้ด้วยครับ
อยู่ตรงนี้เนี่ยเป็นไฟอีก
เอ้ย เนี่ยนี่คือแอดมินเรานะครับ ดูจดจำหน้าไว้นะครับ
ไหนวะ นั่นมันสตาร์โว้ย
นี่อยู่นี่พี่ผมอยู่นี่
ออกมา ออกมา
ข้างหลังข้างหลังข้างหลัง
ความจริงครับแอดมินตัวจริงอ่ะอยู่ตรงนี้
เอาเหรอ
นี่อยู่นี่
เอาจริงเหรอ
นี่
โอเคครับ
จะโผล่อยู่เนี่ย
เราก็ไม่ค่อยได้สนใจอะไรนะครับก็เพิ่งจะมาเล่นได้ 2-3 ชั่วโมง
เอาครับ
ถ้าแยกซ้ายมาอีกทีนะก็จะเป็นที่ ของ
มัน
ฟรีครับของฟรีแมนครับของฟรีแมนครับส่วนใคร
มอร์แกนฟรีแมน
เน็ตใหม่
ที่ฟรี ส่วนใครที่ฟรีธรรมดานี่ ไม่สามารถกดได้นะครับทุย นี่ก็ผมเห็นในแฟนเพจนะเพิ่งมาวางขายใช่ไหมนะพวกเนี้ย
ใช่ครับ
ใช่ครับ
โอเคครับก็ถ้าใครสนใจติดต่อก็ คุณ
อีก
ต้าซีครับ อะไรหมวกราคา50ทู ที่ตีเหล็ก เอามาทำเพื่อ อะไรปีกเท่ๆ90ทู รายการโนไหม ครับไปต่อเลยครับก็ส่วนเรื่องแคนนะผมจะมาบอกครับ <coughs> นี่นะวะไหนก็มาตรงนี้แหละตรงนี้ก็จะเป็นพวกอุปกรณ์ขายต่างๆพวกหัวที่ผมใส่อยู่ซอมบี้ จะมี skeleton นี่ไม่วางขายครับ skeleton เนี่ย skeleton นะครับ ไม่ขายแล้วครับ ฮัลโหลครับ แอปครับ ฮัลโหล ฮัลโหล
ไปไหนแล้วครับนั่นน่ะไปไหนแล้ว
ไม่รู้ครับเนี่ยหัว skeleton เนี่ยครับไม่ขายแล้วครับ
ยังไม่วางขายเพราะมัน ไม่รู้เหมือนกัน
อ๋อ นี่ครับผมซื้อหัวซอมบี้ครับแล้วก็ ผมเห็นหลายๆคนเลยแม่งซื้อหัวแต่ creeper ผมชอบซอม
แต่ทองไม่ขายแน่ ทองไม่เปิดขาย
อ๋อ นี่ครับม้าครับ ขอบอกเลยครับอย่าซื้อครับอย่าซื้อแนะนำเลยครับ ซื้อไปก็แต่ว่าก็ซื้อได้ครับเพื่อความเท่และสวยงามและความสง่างามราศี ก็ซื้อไป แอดอุดหนุนแอดมินเขาหน่อยครับก็ม้าก็ เหตุผลที่ผมไม่อยากให้ซื้อเพราะว่า ผมเคยซื้อมาหนึ่งตัวแล้ว โดนตีตาย นี่แหละเหตุผลที่ไม่แนะนำให้ซื้อ ส่วนนี้ก็เป็นของที่เอามาขายต่างๆนะครับ <coughs> ส่วนทองครับ ไม่ต้องซื้อไม่ต้องวางขายก็ได้ครับเพราะว่า เมื่อเราเปิด PVP ครับมันจะไปตีมอนให้นะครับไปตีมอนมอนก็จะ drop ทองนะครับ มา แล้วก็ diamond ก้อนละ300เอ้ย300
อะไรที่แพงมาก
iron นี่ก้อนละ100ไปดูตรง clan หมวย เอ้ย clan มวย นี่เรามาดูตรงส่วน admin shop อีกหนึ่งอันนะครับก็มีหลายแอดมินจังเลย5อันสำหรับ
เดี๋ยว
Orange
อย่าเพิ่ง
ครับ
ทำไมไอ้หนึ่งมันไม่นับวะ ผมแปด
อ๋อ
ให้ member นับ
เขาเนี่ย
โอเคครับ แล้วก็มาต่างๆครับใครอยากเติมสง่างามราศีให้บ้านตัวเองก็เอาไปซื้อเลยนะครับแต่ว่า สำหรับนี้เพิ่งเปิดได้วันสองวันปะครับเนี่ยถ้าพี่จำไม่ผิด หรือว่าโอเคครับ
ใช่ครับเปิด
ปาล์มบอกด้วย
<coughs> นี่ครับตรงแคนครับตรงแคนมวยครับควยแมนอะไรประมาณนี้ครับก็ ให้ท่านทำการกดคลิกขวาหรือว่าคลิกซ้ายทุยไม่ใช่
ขวาครับ
กดคลิกขวาครับตรงไหนก็ได้ถ้าอยากจะอยู่กับผมหรือว่าอะไรก็นี่ครับ M อะไร NMS ให้ท่านกดคลิกขวาไปเลยครับ หรือไม่ว่าไม่พอใจก็กดยิกไปเลยอ่ะกูหลุดเลย
อย่าฟัดครับบอกเลย ถ้าทำอะไรที่มัน
อย่าฟัด อย่าฟัด
เรียบร้อย
ขอโทษครับขอโทษครับ
เรื่อง ฟอดฟอดไม่ใช่
โอเคครับ นะ
มาเป็น
เราจะไปดูบ้านผมกันเลยเราจะไปดูบ้านของผมนะครับ
ไม่อยากไป
ลามไปบ้านเลยเว้ย
เชิญ
ลามไปบ้านเลย
<laughs> เอาอยู่ไหนวะเฮ้ยเมาละ
เฮ้ย คุณบุ๊ค
ฮะ
เขาจะจับเราตุ๋ยมาเนี่ย
เออว่ะเตรียมคำสั่งลงโทษไว้เลย
อะไรนะ มาดูบ้านผมกันครับ
เรามีคำสั่งลงโทษ
นี่นะครับถ้าใครหมั่นไส้ใครนะครับให้ท่านทำการถือดาบมาหนึ่งเล่มครับแล้วก็รอใครสักคนหรือว่ายังไงหรือว่าไปจับมือกับใครก็ได้ครับแล้วก็มาตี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 ใครก็ได้ครับ
แต่ถ้าแอดมินหมั่นไส้แอดมินจะทำ
มา ใช่ครับ แล้วก็มากระโดดลงไปเลยครับ มันต้องกลัวตายอ่ะ ซึ่งก่อนที่ผมจะมาเล่นเซิร์ฟเนี้ยอะไรวะเมื่อ2 ชั่วโมงก่อนก่อนที่ผมจะไปเล่นเกมอื่นน่ะ แม่งมีคนมาดักตีผมอ่ะจำได้เลย
ตรงไหนครับ
อย่างตรงเนี้ยแหละ
เขาชื่ออะไรครับ
ก็คือคุณอ่ะ แล้วก็ไอตัว R อะไรนั่นน่ะ ไอ RUK ผมจะพิมพ์ให้ดูเฮ้ย
อายุ
จะเอากูพิมพ์ไทย เฮ้ยจะ
ระวัง ระวังนะครับน้ำเหลืออีกหนึ่งนาที
เกีย
นี่ครับไอคนเนี้ยแม่งตีกูตายครับ
ไม่จบ อ๋อ
ตีและนี่ครับนี่คือบ้านของผมครับนี่คือบ้านนะครับ
นี่ครับ
ดูไว้ครับ
นี่ครับ
นี่คือบ้านของผมเองครับ นี่คือบ้านของผมนะครับ
นี่ใช่ไหมครับต้นตอ
นี่ใช่นี่แหละครับและนี่คือบ้านของผมครับจำไว้ครับนี่คือบ้านของผมเอ้ยจะเปิดทำไม
ก่อนนี้ใช่ไหม โอเค
นี่
คนที่เป็นแอดมินเปิดได้อยู่ครับ
อ๋อขอโทษครับขอโทษครับ นี่ครับก็
เปิดไม่
นี่ครับก็อ่ะ เอ้ยใครเอาของไปอ๋อสมุดอ๋อสมุดไม่ว่าสมุดไม่ว่า
นะครับ นี่คือบทลงโทษของเซิร์ฟเรานะครับดูนะครับ ตากล้องครับ
ไหนครับ ไหนครับอยู่ไหนครับ
อยู่ไหนครับ นี่อยู่นี่นู้น
อ๋อนี่ครับบทไหนบทลงโทษครับ
ดูนี่ครับ
ไม่เอาผมนะครับไม่เอาผมเป็น
นี่อยู่นี่
มันก็
คนที่เคยเข้ามาเห็นก่อนก็น่าจะรู้
ไหนครับ
นะครับ
ผมอยู่ติดตูดคุณเลยนะครับจะเป็น
การนะครับผม
DE แล้วนะ
ผิดคนแล้วครับแอดมินตัวจริงอยู่ที่
ไหนครับ
เนี่ยคนนี้เนี่ย คนหัวเนี่ยแอดมิน
อ๋อเนี่ย เหรอ เออหน้าตาดูดีมีออร่า
เอาละครับอย่าเข้ามาใกล้
เอาอย่าเข้าเหรอ
ผมไป
นึกว่าให้เข้า
บทลงโทษประจำเซิร์ฟของเราก็คือ
โอ้โห เยโต
ผมว่ามีคนตายแล้วล่ะ
อู้
ไม่ตายเว้ย
นี่คุณเป็นพี่น้องของทอวะครับเนี่ยเมื่อกี้มีสายฟ้าลงมาด้วย
โชคดีเลย ประมาณนั้นครับ
นะครับก็ประมาณนี้ครับนี่จำไว้นะครับถ้าใครมาเล่นเซิร์ฟนี้ครับอย่า
อย่าเพิ่ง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 เอามาตรงนี้นิดนึง
อะไร ตรงไหนครับตรงไหน เราอยู่ไหนไม่ทราบว่าอยู่ไหนครับ นี่นะครับถ้าใครมาเล่นเซิร์ฟนี้ครับอย่าลืมมาดูบ้านของผมนะครับเอ้า ไฟฟ้าเอาจอดำจอดำอู้ เอ้า บ้านใครครับเนี่ยบ้านแอดเหรอหรือว่าไงอ๋อเออใช่ใช่ลืมโทษครับโทษอันนี้ครับคือบ้านของ ที่พวกแอดมินเขาสร้างไว้นะครับถ้าไม่ใช่แอดมินหรอกไม่แน่ใจใครสร้าง
ผมครับนะ
อ๋อโอเค staff สร้างครับถ้าใครสนใจหรือว่าอยากซื้ออยากได้อยากดูดีมีออร่าอยากงามแสนงอะไร อะไรต่างๆครับก็ติดต่อได้ที่คุณ
แอดมินทุกคนนะ
นั่นแหละขอโทษครับ ติดต่อได้ที่แอดมินทุกๆท่านนะครับก็ นะครับก็92ครับถูกๆครับ ซึ่งผมก็สามารถเปิดได้ด้วย นี่คือพี่ต้าของเรานะครับดูดีมีออร่า แกะ ไอเชี่ยมีตาย่างนะครับก็เราจะมาไหนๆก็มาตรงนี้แล้วผมก็จะมา นี่ครับ นี่บ้านใครครับ
อย่าเข้าไปครับ
อ๋อ
ไม่งั้นโดนนะครับระวัง
โอเคครับผมยิ่งกลัวอยู่ครับ ก่อนที่จะมาเล่นผมก็โดนตีหรือว่าโดนตุยตูดตายไปหลายรอบแล้วด้วย นะครับก็อ่ะ นี่เข้านี่ก็เข้าไม่ได้นะครับอ่ะ
จะเล่นทำไมมันแหลกเนี้ย
ก่อนทิศ
อู้
ก่อนทิศ
ไร้สาระชิบหายเลยแอดมิน
นะครับผมก็ตายไปแล้วครับซึ่งผมไม่แน่ใจนะว่าไอ้ตัวเลขไอ้สีชมพูเนี่ยมันใช่ตังติดลบหรือว่าอะไรหรือเปล่าน่าจะไม่ใช่นะครับ
โอ้ย
น่าส่วนใครที่อยากจะมาเล่นหรือว่าอยากจะอะไรผมจะให้ใต้ล่าง description ไว้ ทางไปซื้อโปรเทคไหนลองไปดูซิ ซึ่ง เอ้า
Sorry ฟ้าที่เราอยู่ป่ะ
ตืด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 
ตื้อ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 
sorry พอเถอะ แล้วจะดูจะไปดูที่อะไรที่ซื้อโปรเทคอยู่เนี่ย
ป่าพอจะด้วย
ผมยังไม่แน่ใจเลยมันใช่โปรเทคเหรอ
พอถึงก็ใช่ใช่นะครับที่เราออกมา
ไม่ใช่ ไม่ใช่ โอเคนี่ตรงนี้ นี่ครับโปรเจกต์ที่ผมเห็นเคยเห็นนะครับก็ จะเป็นพวกโค อะไรเหล็ก อะไรประมาณนี้ครับแต่นี้เซิร์ฟนี้เขาแนวครับ นี่ครับ
บ้านไทยไม่มีโพเทค
ไม่รู้ครับก็เห็นป้ายมันบอกเนี่ยมาดูแอดครับ
Coming soon นะครับอย่าลืมครับ
เนี่ยมาดูดิแอ
ที่ลงที
ดครับมาดูเนี่ยก็เนี่ย ทางไป
แป๊บนึงครับ
ซื้อหินโพเทค
ซึ่งมันไม่ใช่
ผมก็
เดี๋ยวผมจะนอนพี่ป้าไม้หัวลงครับ
เยอะ
เฮ้ยทำไมมันเป็นอย่างนี้วะ ผมก็
แล้วครับครับ
ไม่ได้ว่าอะไรก็ ส่วนตรงนู้นครับ
เข้าใจนะครับแต่ว่าเราคิดดื้อ
ถ้าใครเห็นที่ผม คนที่ดูผมก็ตรงนู้นผมก็ไม่รู้ครับคืออะไรผมก็ไม่เคยสัมผัส
UFO ครับ UFO
โอเล
UFO
ดูสามารถแอดมินสามารถ
อ๋อเฮ้ย โอ้โหบัตรแอดมินนี่
แอดมิน
เป็นบุญนะครับเป็นบุญนะครับผม
พี่เจฟสร้างมาแทน
ไอเจ็บตา500ใช่เดี๋ยวจะพาไปดู
นี่เป็นบุญของผมนะครับที่ได้อยู่กับที่ได้มาเหยียบบ้านแอดมินนะครับ
เดี๋ยวพาไปดูบ้านแอดมินนี่ดีกว่า
นี่ครับดูข้างล่างครับข้างล่างก็ถ้าใครเข้ามาก็จะมีกล่องกับดักนะครับแล้วก็โต๊ะคราฟแล้วก็เตา แล้วก็อะไรอื่นต่างๆนานาครับซึ่งดูดีมีออร่าหน้าไม่หมองเลยกันทีเดียวเชียว กลับไปตรงสปาวครับ
ครับ
เฮ้ย เกือบแล้ว Coming soon ตรงกิจกรรมขอไปดูหน่อยครับ นี่ครับนี่คือหน้าตาของกิจกรรมหน้าเริ่มต้นนะครับ ซึ่งเหมือนของพี่โน้ตเลย
โน้ตอุดม
โนตีโน้ตโอ้ย เหลือสองดวง นะครับนี่ผมจะมาโชว์การเล่นแบบสุดเทพให้ดู นี่การสุดเทพกูโดนไปแล้วหนึ่งดอก นะครับส่วนใครที่สนใจหรือว่าอยากจะมาเล่นติดต่อไม่ต้องติดต่อหรอกใต้ล่าง description นะครับก็อย่าไปลืม ไลค์หรือว่า Subscribe ของผมด้วยครับ ก็ คงจะไม่มี อะไรมาแล้วมั้งเนี่ยเพราะเซิร์ฟยังเปิดไม่เต็มร้อยเลยเนี่ย ผมจะมา
เดี๋ยวจะเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนไปเปิดเซิร์ฟเวอร์โหมด
เปิด ใช่จะเป็นให้เป็นแบบ mod แทนเอ้ย นะครับก็เขาก็จะทำการแก้อีกไม่นานนี้ นะครับก็ อย่าลืมไลค์บวก Subscribe แล้วก็ อย่าลืมไปไลค์แฟนเพจของพวก แอดมินด้วยนะครับก็ผมจะทิ้งไว้ใต้ล่างเหมือนเดิมแหละอ่ะ เหมือนเดิม ตากแฟชั่นแฟนตาซี วันนี้ครับก็ทีมงานของเราก็ไม่มานะครับก็ ไม่รู้ครับผมร้องแต่6 โมงถึงกี่ทุ่มเนี่ย 1 ทุ่มครึ่ง ยังไม่มาเลย โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็คงจะไม่มีอะไรจริงๆนะครับก็ รายการเราก็ขอลาไปเพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับ